หรือเองรอทุกวันนะหรือเองรอทุกวันหรือว่าไงพี่งงว่ะ
วันอื่นอะ
เอ้าแล้วที่คุยแล้วเองก็เคยคุยกับพี่เกตแล้วไม่ใช่เหรอว่าจะไม่แหลม
ใช่ใช่วันอื่นผมไม่ได้งานเลยวัน
แล้วคือเองจะเอาไงคือจะเล่นหรือว่าไงคือพร้อมแล้วปะ
ขอโทษทีครับพี่
สิบห้าล้าน
ไม่มันมาแล้วเนี่ยเอา
เออไปคุยกับมันใช่ไหม กี่เซตละเอ้ยไอเจตอนนี้กี่เซต
เอสามเซตพี่สามเซต
มันมาคุยแล้วอ่ะมันมารอหน้าเทนนิ่งจะไปคุยกันไหม
เอาไง
เออคุยกันก็ได้พี่
ไม่เราคุยกันเองก่อนเนี่ยมันมันตีได้ไหมหรือว่าไง
ตีได้ไหมอ่ะพี่ถ้าถ้าถ้าตามสัญญาคือ
เขาสัญญากับพี่แล้วไม่ใช่หรอว่าเขาจะไม่มางัดมันก็ตีได้ดิ
แป๊บนึงอันอันนี้เราพูดเรื่องสัญญาแต่แรกนะคือเราจะไม่ตีกับ SMD จนบ้านมันจงกว่าบ้านมันจะเวลสาม
อืม
อันนี้อันนี้คือสัญญากับสภานะ
อ่า
แล้วแล้วคือตอนนั้นเหมือนพี่เกตไปคุยป้ากับไอ้โรมอะที่มีรอบนึงที่มันมางัด
แป๊บนึงนะ
แล้วเหมือนแบบมันก็จะไม่มาอีก
โอเคโอเคโอเค
โอเค
น่าจะใช่นะ นั่นแหละมันก็มันแต่มันไม่รู้ว่ามันติดที่สัญญา
แล้ววันนั้นอะกูไปคุยพี่เกตพี่เกตบอกว่าให้ไปถามมันว่าสรุปจะเอาไงคือพร้อมคือบ้านเวลเวลสองเวลสามจะตีเลยใช่ไหมพี่เกตให้มาถาม
พี่ก็คุยไปเลยคุยแบบว่าเออมึง
พี่เกตก็เลยบอกว่าให้ตัดสินใจเอาเองเลย
รู้อ่ะมึงรู้มึงคุยดิล็อก
คุยไปเลย
ถ้ามีอะไรเดี๋ยวกูอันนี้
มันรีตอมอมันบอกอ่ะมันรีตอมอแต่มันรออยู่ข้างหน้าออกเลยไหมไปคุยเลยไหม
แต่มันติดตรงสัญญาเนี่ยเนาะไอ้สัญญาอะไรวะสัญญา
สัญญาสภา
เออ
มันเป็นสัญญาที่เขียนกับสภาเลยไง แต่มันจะถามตรงมันก็ไม่รู้อ่ะมันก็ไม่เกี่ยวหรอกสำหรับเนี่ย
แต่มันก็มาแหลมเองอะเนาะ
ใช่มันคุยไปแล้วมันคนรู้เรื่องแล้ว
คือคือมึงมาแหลมเองอะมันไม่ใช่ความผิดกูมึงต้องคุยกันเองอะมึงคุมคนของมึงไม่อยู่อะมันไม่ใช่เรื่องของกูไง
ใช่
มึงจะตีหรือมึงจะเรียกของมัน
แล้วพี่คิดว่ามันจะจ่ายปะ
เรียกของ
สุดท้ายมันก็อ้างสภามันก็แล้วแต่พี่มัน
เรียกของไป
เอาเท่าไหร่อ่ะ สามมันสามรอบเท่าไหร่อ่ะ ห้าล้านไหม
ห้าล้านถูกไป รักสิบห้า ต่อมาเหลือสิบ
หาเงินเข้าแก๊งมันจะได้ตีปืนบอกสี่กันหน่อยเว้ย ให้แก๊งจะขึ้นให้ไปเจคนละสิบชุดอะพวกปืนบอกสามอะ
ใคร
แก๊งบอกไงพวกปืนบอกสามจะขึ้นบอกสี่ให้คนละสิบชุดอะ
ไม่รู้ไม่รู้
แล้วบวกสี่ก็จะขึ้นบวกห้าเนาะถูกไหมล่ะน้อง
ผมติดแล้วบอกห้า
แลบแหล่
ทำไมกูไม่เห็นจะรู้เรื่องอะไรวะไปสัญญาอะไรตอนไหนหรือว่าตอนนั้นกูทำที่อะไรอยู่วะ
นานแล้ว
มึงตี เอ็ม เค ทู กี่ทีวะไอ้เจ
ทีเดียวพี่
หล่ออะ พี่ก็ทีเดียว
แต่แต่บวกสี่ร้อยก็ที
ใช่หรอ โทษทีพี่หกสิบทีแล้วไม่หลังจากวันนั้นอะที่กูบอกมึงอะที่มึงบอกว่าอะไรวะตีเรื่อยๆแป๊บเดียวพี่ผมเชื่อแป๊บเดียวติดแม่งติดเลยหลังจากวันหลังจากวันวันหนึ่งอะติดเลย
ตีไปทั้งหมดกี่ทีนะไม่เกินเจ็ดสิบใช่ปะ
ไม่ไม่เกินหกสิบอะประมาณห้าสิบห้าห้าสิบเจ็ดอะ
ก่อนผมก็เมื่อก่อนผมก็แบบพี่แหละผมซื้อมายัดยี่สิบทีอะไอ้สี่สิบทีอะผมตีไปยี่สิบกว่าคืนแรกอะไม่ติดเลยนอนฝันร้ายดิ
อืม
เนี่ยของกันหรอ
เออ
สุดท้ายแล้วเอารอแก๊งไม่ได้มันตามไม่ดอกบ้านเลยรักเยอะเกินไป
เออแป๊บแป๊บนึงนะครับน้องดีตอมอหูดับครับกำลังมาแป๊บนึงเด้อแป๊บนึงนะคะ
ธนาคารใหญ่โดนเนี่ยเพื่อโดนตีไอ้เหี้ย
โดนใคร
โดนใคร
รักอยู่เต็มเลย
ได้รักมาเล่นแล้วเหรอ
ใช่ใช่ธนาคารใหญ่เพื่อนโดนไปแล้ว
โอ้ย
เออไม่เป็นไรจำนวนเราก็สู้เขาไม่ได้ดิ
ร้อยไปก็โดนเพราะรถจอดลืมเลย
มันเอาเต็มบบเลยนี่หว่า
กวาดกวาด
แต่ดอกวันนี้เราได้ปะ
ได้ลูกเดียว
ฮัลโหลรวมถึงยางหน้าเทนนิ่งนะ
มันเอาตี้เตะมันรวมตี้เศษมานี้เราเว้ยไม่ไอ้ลูกนั้นอะ
ทำไมคือไม่ได้ยินอีกแล้วหรอพี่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 หยินพี่หยินเอาแป๊บนึงนะคะน้องหูดับครับ
ได้ได้
หูจะมีปัญหาขอโทษด้วยนะล็อกแป๊บนึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอเลชิปนี่มันเอาไว้ทำอะไรวะไอเจที่ต้องใส่ในตัว
เออก็เป็นของขึ้นวอลไงพี่ไม่มีประโยชน์พี่แค่เอาไว้ขึ้นวอล
เต
ว่าไงว่าไงมี
มีมีแลกปืนมาน่ารักปะ
ไหน
มีมีของปีที่แล้วแล้วนี่ไงไม่สบายล่ะมีพัดลมมีมีพัดลมด้วยใช่
วันวันไม่มีแต่เรื่องเนาะแล้วทำไมหัวหัวมันไม่มาคุยวะ
ไม่รู้
ไอ้แก่เก็ตมาไหนกูเรียกคุยหน่อยนะ
อันนั้น
หลายเทื่อละ
ใช่ใช่ใช่มันขี่ม้าอย่างเดียวเลยไม่เอาอะไรเลย มาแล้วนะ
นี่ไงมาแล้วมาแล้วครับ
เอาครับผมผมขอรีหูแป๊บนึงได้ไหมครับผมเมื่อกี้ผมถอดไอ้นี่ไว้แป๊บแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ครับ
ได้ครับ
วันนี้หน่อยวันนี้หน่อย
พี่ร็อก
เพราะว่า
ผมบอกไว้เลยนะเสียงที่นี่มันกวนตีนนะ
อย่างใคร
เมื่อกี้เนี่ย
ใช่ฮอกคายเหรอ
อืมผมตอมอไปเมื่อกี้นะ
ที่หลุดผัด
ไอ้
แมงกะผิดอ่ะอ่ะอ่ะ
มีหัวฟ้า
อะไรนะลูก
อันนี้บัสเหรอ
ใช่ใช่บัตรดูเสียงมีดิ
ว่าไงนะ อะไรแบบ อุ้ยเหนื่อยเพิ่งเที่ยวเสร็จ เอาบ้านนะเพื่อน อยู่นี่ไง
เจมีเสียงเหมือนมีเสียงเหมือนผู้ชายปะ
เหรียญ
ตอนนี้คือแบบจะตายแล้วนะ
แต่ละคนเสียงไม่ไหว
อยากตีสนับขอตังค์หน่อย ไอเจมีสนับปะ
ไม่มีพี่ผมไม่เล่น
ไม่ตีหรอก
ไม่เล่น
แต่มันได้ใช้แค่ดอกบ้านจริงนะอย่างอื่นแม่งไม่ได้ใช้เลยเฮีย
ระดับรวมเลยพี่
เออ เวลาไปขึ้นปืนบวกห้าแม่งดีกว่าอีก
เอาไปตีทวิตเบสดีกว่า
เออกูตีมึงบอกไม่ตีมันแล้วกูตีสิบทีแม่งไม่มีแววจะติดเลย
เอางี้พี่คืนนี้พระจันทร์เต็มดวงลั่นสองทีไป
ไม่เอาอ่ะเปลืองตังค์ตีปืนเดี๋ยว
อยากยิงไกลนะอยากเป็น sniper
เออ เอ้ามันดูมันดูโกะกว่าถูกปะล่ะถ้ามันมีอ่ะแม่งสีเดียวกับปืนบวกหนึ่งเลยเฮีย
เท่แต่
ยินตีปืนบวกห้าไปยังอ่ะ
บวกห้าหรอหยินยังไม่ได้ตีสักทีเลย
อ๋อ
ใช่ ไม่ป่วยเลยเหรอหรอกเที่ยวทุกวันดูเสียง
ไม่อะ
เฮียเสียงเหมือนผู้ชายอะตอนนี้
ปกติเลยอะ หนักสุดก็น่าจะเมื่อวานไอ้ที่เล่นถึงโห เอ้ยไม่ใช่เมื่อวานเดี๋ยวนี้สิบห้าเล่นแบบถึงเช้าอ่ะ ไปต่อบ้านเพื่อนถึงเก้าโมงสิบโมงอ่ะ
โหสิบโมงเลยเหรอ ยอม นี่ไงน้องมาแล้วแป๊บนึงอ่ะ
เออครับมาครับ
ล็อก
เดี๋ยวแป๊บนึง ได้ยินไหมได้ยินไหมโลม โลมปะใช่ไหม
ฮัลโหลพี่ได้ครับพี่ได้ครับใช่ใช่ครับ
เอออันนี้คือเราไม่ปรึกษาแก๊งก่อนเหรอตอนเรามางานร้านอ่ะ
ตอนตอนที่งานตอนแรกผมนึกว่าเขาพักไงพี่ตอนแรก
แล้วทำไมเองถึงคิดว่าพวกพี่พักวะพี่สงสัยตรงนี้แหละ เพราะพวกพี่ก็งัดกันตลอดปะ
ใช่ครับใช่แล้วไม่ผมผมรอแล้วไงตอนแรกผมรอปุ๊บตอนแรกนะผมรอร้านบนร้านเดียวเลยอ่ะผมรอปุ๊บแบบพอไม่มีใครงัดผมนึกว่าเขาพักก่อน นั่นแหละพี่ก็เลย
ไม่อ่ะแล้วทำไมวันอื่นเองไม่มา หรือเองรอทุกวันนะหรือเองรอทุกวันหรือว่าไงพี่งงว่ะ
วันอื่นอะวันอื่นอะผมลงจากวอร์โซนมาปุ๊บผมเห็นผมแวะเข้าไปดูกดเล่นๆอะเอ้าเขาไม่งัดหรอ
เอ้าแล้วที่คุยแล้วเองก็เคยคุยกับพี่เกตแล้วไม่ใช่เหรอว่าจะไม่แหลม
ใช่ใช่วันอื่นผมไม่ได้งัดเลยวันอื่นผมไม่เข้าไปดูเลย
แล้ววันนั้นเองจะงัดเพื่อ
วันนั้นมันเหมือนแบบมันเป็นทางผ่านมันมีอะไรดึงแบบดึกแบบ
คือจะแหลมว่างั้น
ไม่ไม่ได้แหลมไม่ได้แหลมครับ
เราเราแทงคนในแก๊งไดมอนเฮดตายนี่ในร้านอ่ะไอแทงกบตายปะ
ผมผมไม่แทงครับผมไม่แทงใครเลย
น่าไม่ได้แทงมั้งวันนั้นอ่ะ
ใช่ใช่ผมไม่
แต่ไอ้กบมาบอกกูว่าคนชื่อโลมอีกแล้ว
รอบที่สองอะแทงรอบที่สามไม่แทง
ไม่แทงผมไม่แทงเลยตั้งแต่ตั้งแต่คุยกับพี่เกตอะพอเรื่องล่าสุดอะเรื่องล่าสุดก็มันคือไม่แทงเลยครับ
แล้วคือเองจะเอาไงคือจะเล่นหรือว่าไงคือพร้อมแล้วปะ
ไม่ไม่น่าไม่น่าเล่นพี่ขอโทษทีครับพี่ผมไม่ไม่น่าเล่นครับขอโทษทีครับพี่
สิบห้าล้าน
มัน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 ไม่น่าไม่ไม่น่าไหวครับพี่ลดลดได้ไหมหรือแบบคุยได้ไหมครับพี่ถ้าผมแหลมอีกรอบหนึ่งก็ผมออกแก๊งให้เลยก็ได้พี่อาวุธหายก็ได้ครับออกแก๊งอาวุธหายก็ได้
หายไม่ได้อะไร
ลดมากสุดได้เท่าไหร่ครับ
เสนอมาเลย
บัตรเสนอมาเลย
สิบเอ็ม ได้ไหมสุดๆแล้วพี่จริงๆเลยอันนี้ผมผมผมขอเลยพี่
ไอโกะว่าไงอะ
สิบ เอ็ม จ่ายเมื่อไหร่ครับ
จ่ายเลยเนี่ยโกผมจ่ายได้เลย
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเอางี้เดี๋ยวผมออกแก๊งให้ไหมครับ
เงียบนี่โลมเงียบก่อนโลม
ออกแก๊งก็ไม่ได้อะไรครับ
ออกแก๊งผมก็ไม่ได้อะไรอยู่ดี
สิบ เอ็ม ใช่ไหมโกผมได้กดให้เลย
ใช่ครับใช่
ได้ได้ได้เลขอะไรครับโก
หกสามแปดครับ
ขอโทษด้วยค่ะพี่ขอโทษ
ครับไม่เป็นไรครับ
ครับขอโทษนะครับไอ้บัสเดี๋ยวเอาเงินไปนี่กันมานี่กัน
รอมายัง
ต้องให้เขาไปคุยนี้ไม่ใช่เรื่องของ
เออไม่ใช่เรื่องของเรา
เล่นโก
เดี๋ยวนะครับเอางี้ไหมเอางี้ไหม
ไม่ต้องบอกไอ้
พี่เกตไม่รู้นะพี่เกตไม่รู้นะพี่เกตไม่รู้นะบอกก่อนนะไม่รู้นะพี่เกตไม่รู้นะหารสี่พี่เกตไม่รู้นะ
จริงก็พี่เกตมันไม่เข้าเมืองอ่ะทำไงได้วะ
ไม่เข้ามาไม่เข้ามาในเรื่องเอง
เออ
สิบล้านเว้ยคนละสองล้านห้ามึงคิดดูรวยอ่ะไม่มีใครรู้
เดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งคนละสองล้านแล้วก็เดี๋ยวไปให้ตัวต้นเรื่องสองล้านก็ได้ให้กบ
ไม่ไม่ไม่ไอ้กบเอาไปแสนเดียวพอเพราะไม่มีไม่มีบทไอ้เหี้ย
ต้นเรื่องแม่งไม่อยู่ตั้งแต่วันนั้นเลย
รออะไรอ่ะ
จนวันนี้ยังไม่เห็นหน้าแม่งเลย
เรื่องไม่คุยเลยอ่ะ พี่เกตก็ไม่เข้ามาคุยเลยนะพี่เกตเขาบอกมึงล่าสุดว่าอะไรไปหรอ
เขาบอกให้กูตัดสินใจเลยว่าจะเอาไง กูก็เลยตัดสินใจว่าเนี่ยเรียกเงินแล้วกูก็จะเอาเงิน
ไม่กูรู้เว้ยถ้าถ้ามันมาถ้ามันมาคุยอ่ะ ถ้าพี่เกตมาคุยอ่ะ คือมันจะตีเว้ยเอ้ยคือมันอยากตีมันเลยให้เรามาคุยเพราะถ้าสุดท้าย พี่เกตเป็นคนสัญญาเองว่าจะไม่นี่
เออ
ไม่ได้ไงกูรู้เหลี่ยมคนแก่อะ
รออะไรอ่ะ เก็บตังค์ให้พี่โตเกียวเลยป้าไปเล่นเทนนิสกันต่อปะ
ไม่เอาไม่เล่นไอ้เยี่ยมีไปไหนก็ไม่รู้
มาจ่ายเลยครับสามเซตน้องมา
อะไรโกยกให้แล้ว
ยกให้มาไปเลย
ยกให้แล้วเออ
คนคนคือก็รู้ว่าคนละชั้นไงยกไปเดียว
คนละชั้นอะไรปากหลามกับมีดมันไม้ไม้หนึ่งปากหนึ่งไม่ไหวหรอก
ไม่คือไม่ไหวหรอไม้หนึ่งปากหนึ่งมึงยัง
เออไม้หนึ่งปากหนึ่งยังโดนเลยอ่ะ
ไม่ไหว ง่ายๆไม่ไหวหรอก
สิบล้าน บ้านเจี๊ยบ
สิบทีอ่ะใครจะขึ้นก่อนไปปืนสี่ไปขึ้นไป
เอางี้ บอกสี่มาแล้ว
แต่ถ้ามึงได้บวกสี่มาพี่เกตก็น่าจะดีใจนะ ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ก็น่าจะดีใจ
เออ
รู้ดิเหรอ
เฮ้ยสงสารเขาอ่ะเฮีย
เอาเนี่ยโอ้แล้วมึงจะเป็นมาเฟียได้ไงวะเฮียแค่นี้มึงก็สงสาร
ไม่ได้สงสารเอ็มดีเอ้าอะไรเนี่ย
โอ้แล้วสงสารใคร
สงสารคนที่ชนโดนชนเมื่อกี้
อ๋อ
ไอ้กบ ไอ้กบ
ไอ้เหี้ยกบ ดูดูแม่งดิเฮีย
มันยังเหม่อเลยนะไอ้เวร
ตบแคปก่อนไอ้เหี้ยยังไม่ครบสามร้อยเม็ดเลยสัตว์
จะต้องส่งวันไหนวะ
ไปเดือนไปเดือนสองร้อยสองสองร้อยสามร้อยเม็ดบวกเงินสองเอ็มเพื่อน
ไม่เงินกูยังไม่ได้เก็บเลยนะสิบล้านหรอก เฮ้ยแต่ไม่ต้องเก็บหรอกไม่ต้องเก็บหรอกโดนปล้นโดนปล้นก็ตันน่ะ
ไม่ใช่เงินเราเว้ย
ใช่ใช่โดนปล้นไม่ใช่เงินกู ก็ไปหาเอาเองอะว่าโจรคนนั้นคือใคร
รออะไรอะ
เตรียมกันมาแล้วเนี่ยต้องมีคนมาแทงนะช็อตนี้
รออะไร
เอาตีพันแต้มมาแทง
สวยนะแทงจริงอ่ะหาตัวไม่เจอ
งองอมอ่ะไม่เป็นไรไม่ใช่เงินกูกูไม่ได้ซีเรียส ให้แก๊งไม่หาเอาเองอ่ะ